สวัสดีครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับน้านายมาแล้วนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอาหารเช้านะครับกับข้าวกับข้าวกับข้าวเช้าของพวกเรา หลังจากที่เราไป ปลดมองกู้มองมาเรียบร้อยก็ได้ปลานะครับตอนนี้เราก็ปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้มันทำไมไหม้จังเลยล่ะโอ้แม่เจ้า <laughs> โอ้นี่ครับผม แดงน่ากินเหลืองน่ากินมากเลยนะครับไม่ถึงกับไหม้นะครับ ไม่ถือกับไหม้นะครับ นี่ไม่ถือกับไหม้นะครับผมกำลังพอดีพอดีเลยนะฮะนี่ สุกมากเกินไปก็ คงจะไม่อร่อยนะครับประมาณนี้แหละ พอน้ำเยิ้มๆนะครับน้ำเยิ้มๆก่อฟืนก่อไฟไว้ แกงปลานะครับอืม ไหนปลาของเราอยู่ไหนโอ้นี่ปลาของเราอยู่ในตู้ข้าว ปลาที่เราแหวะเราชำแหละเราแหวะไว้แล้วนะครับผมแหวะท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่ามันช้าเกินไป สำหรับเตาถ่าน มันไหม้ถ้าใส่หม้อไปหม้อของเราก็คงจะเขม่าแน่นอนครับคงจะ ดำแน่นอนครับหม้อดำเหมือนกับ หม้อนี้แน่นอนนะครับงั้นเราก็เปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะครับ เราไป ใช้เตาแก๊สดีกว่าไปเลยครับผม ลูกชิ้นมาแล้วจ้าลูกชิ้น ครับยังไม่เสียบนะครับกำลัง นำมาวันนี้วันอาทิตย์วันตลาดนัดคลองถมแห่ง หมู่บ้านช้างของเรานะครับ เอาละนะครับตอนนี้เราก็ต้มไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืองน่ากินมากเลยนะครับ สำหรับ เครื่องเคียงเครื่องปรุง ก็จะมีขิงข่าตะไคร้ ขมิ้น พริก แล้วก็หอมนะฮะตำรวมกันโขลกรวมกันนะครับแล้วก็นำมาใส่หม้อแล้วก็ต้มให้เดือดนะครับต้มให้เดือดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ ปลานะครับนี่นะฮะต้องต้มให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผม ที่เราขาดไม่ได้เลยครับคือต้มปลาเราก็ต้องมีขมิ้นนะครับ เหลืองน่ากินต้มปลา นะครับเหลืองน่ากินนะครับ เราชอบ แบบดับคาวด้วยใช้ขมิ้นนะครับผมอ่า เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ครับตอนนี้น้ำก็ยังไม่เดือดนะครับหันมาด้านซ้ายนะครับตอนนี้ วันนี้จะทำอะไรให้เด็กๆเขากินเด็กๆเขาหิวรู้ เด็กๆผู้ที่ขยันหมั่นเพียรก็เห็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวจะต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆด้วยนะครับผมเป็นเขาหิวก๋วยเตี๋ยวเรือ เด็กน้อยเขาเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือก็ จัดให้เขาไป เขาบ่นตั้งนานแล้วว่าหิวก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะก็ เดี๋ยว แม่บ้านก็จะทำให้ลูกๆเขากินนะครับ บ่นมาตั้งนานแล้วอ่ะ ก็ เส้นก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวทำให้เด็กๆเขา เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะสักครู่หนึ่งนะครับรอน้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงก่อนนะครับอันนี้ผงนัว ผงนัวก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ผงนัวใหม่ก่อน ใส่หมดน้ำตรงน้ำปลาก็มีน้ำปลาร้าก็มา ย่าน่าจะกินน้ำปลาร้าไม่ถูกหรือเปล่ามากินย่า บ่นว่า เอ่อ ตาบวม หน้าบวม กินน้ำปลาร้าหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้แหละ พาไปหาหมออ่ะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ได้ยินเสียงรถคุณตามาจากไหนเมื่อกี้เดี๋ยวไปดูก่อน คุณตาว่าไปกู้ โอ้โห
เยอะ กาปิงกลัวมาบุญ
โอ้ หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่กับกุ้งฝอย
เออก็ตามเนาะตัวเนาะ
มีปูด้วยครับปูไว้ ตำส้มตำนะครับโอ้ปูเยอะแยะเลย
ตลอดแข่งแล้ววะ
แข่งกับบ่
มีปูเยอะ
ก็ตามแข่งแล้วโมใบโมยายบุญจุ่ม
ปูมันแล้วนะปูมันแล้วนี่ปู
ร้อนแข่งตัว แม่ก็ตามแล้วแม่ก็ตามที่นาให้ได้จุดก็ตาม
เออเราต้องครูแอลกลอสครู
เออก็ตามตัวนี้ก็
แม่ได้
มีปูด้วยมี
อะกล
อยาก
มีปูมี
เออ
เออก็ตามแม่
กี่เรื่องฮอกกี่เทือนโมงอ่ะ
มีปูมีหอยเชอรี่แล้วก็มี กุ้งฝอยนะครับนี่มีปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ไปกู้มาเมื่อกี้
เออเนี่ย
จิเลอว่าจิเลอเอกตาม
นะ
กู้ตะข่าย
เรียนริงริงแกลสมหิงก็แกลบุญกว่าไอ้
น่าชมน่ะ
สมใส่สิ่งนี้เลย
แล้วก็รอหนูไอ้กล้อง
ไอ้กล่อง
อืม
ปูครับกับ
โดกอะไร
อันนี้เชอรี่เดี๋ยวเชอรี่วันนี้จะผัดกะเพราเชอรี่ ผัดกะเพราเชอรี่ให้กับอาไก่ไข่
น้องแต่งไอ้แม่ได้หรอบ่ อาปะตังเอา วุ้กากุงเกียกากุง
มีทั้งกุ้งฝอยมีทั้ง ปูมีทั้งหอยนะครับผมนี่ได้สามอย่างเลยครับได้สามอย่างเลย
ตอนโนบนาเทินตา
ปู หอย กุ้ง ปลาเออมีสี่อย่างครับนี่ ใส่หนึ่งอย่างได้สี่อย่างนะครับ จะแยกเดี๋ยวแม่จะแยกก่อนนะครับแยก แยกหอยเป็นหอยปูเป็นปู ดูปูก่อน ปูแล้วไปตำส้มตำนะครับ ปูไปตำส้มตำ ปูนะ ปูพงศิษฐ์ กับเชอรี่แอน แล้วก็น้องปลา น้องกุ้ง กุ้งสดๆเลยนะครับยังเต้นอยู่นะ
Chỉ lỡ hoặc khi là chỉ lỡ quá.
มันจะแยกแล้ว นะครับตอนนี้
Bên cả anh này bên cả tạm.
อ่าเดี๋ยวไปดูต้มปลาของเรานะครับ ว่า ตอนนี้เป็นยังไง
Cụ nào,
บ้างนะครับ
cụ nào có chút là cụ hai chút chứบอก
เอาละครับตอนนี้น้ำก็เดือดผุดๆแล้วนะครับแน่นอนครับให้เหลืองๆเลยครับผม อ่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่ปลาไปเลยครับผม ใส่ปลา ใส่มือเลย เอออันนี้ไม่ใช่ครับผมอันนี้ไว้อันนี้ไว้แดดเดียวทอด ลงไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เกือบลงไปแล้วครับเมื่อกี้ ลงไปจุ่มหางนิดนึงครับ ถือว่าไม่เสียหายนะ อ่าหมดหรือยัง อืม ตัวหนึ่ง อันนี้ไว้ คลุกเกลือนะครับไว้หมักเกลือหมักเกลือนะครับแล้วก็เด็ดเดี่ยวไว้นะครับไปทอดตอน ตอนเย็นนะครับ อ่าแล้วครับตอนนี้ เราใส่ปลาแล้วนะครับไม่ต้องคนนะครับไม่ต้องมนุษย์นะครับไม่ต้องคนนะครับรอให้เดือด สักครู่หนึ่งแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นการปรุงแล้วนะครับผมนะฮะ อ่านี่เป็น อะไรเอ่ย มะขามเปียกนะครับมะขามเปียกอ้าวมะขามเปียกเราใส่แล้วนะครับเกือบจะใส่แล้วมะขามเปียกใส่ไปแล้วครับเมื่อกี้ มะขามเปียก ภรรยาว่าใส่ไปละโอเคไม่ต้องใส่ครับมะขามเปียก เรามาใส่ ผงชูรส มักหลายใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยแต่ประมาณนี้นะครับผมไม่เยอะนะนิดเดียวใส่หมดเลยครับ หมด ไปก็ เกลือนะครับ เกลือก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่เลยอีกนิดนึงครับ นิดนึงนิดนึง โอเค ได้แล้วบัดนี้ ปล่อยไปเลย ไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวมันคาวนะครับ โอเคครับรอชิมนะครับ รอชิมรอชิมแป๊บหนึ่ง อ่านะครับตอนนี้ก็เนื้อปลาก็ค่อนข้างที่จะพอดีแล้วนะครับถ้านานกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะเละเอาเนาะนะครับปลาเนื้ออ่อนด้วยนะครับเราต่อไปเราไม่ได้ใส่ต้นหอมผักชีนะครับเราใส่ผักขะแยงนะครับนี่ผักขะแยงนะครับไปผักขะแยงพร้อมผักขะแยงยามฟ้าแลงคำลงมานี่นี่ผักขะแยงใส่เรียบร้อยเหลือติดจานไปบ้างนะครับเสร็จแล้วเราก็มนุษย์ต่อไปครับอะไรคือมนุษย์มนุษย์ก็คือคนนะครับเอาทัพพีมาคนคนคนมนุษย์มนุษย์มนุษย์แล้วก็ชิมแล้วก็ตักให้กับย่าครับรอให้ผักขะแยงครับแล้วลองชิมดูก่อนนะอย่าไปคนเยอะเดี๋ยวหายเนื้อหมดนะครับคนมันหายเนื้อปลาหมดนะฮะโอ้ลวกปากอ่าปิดไฟได้เลยครับหอมหอมหอมก็จะตักให้ย่าก่อนนะครับย่าจะไม่ใส่ปลาร้านะครับตักใส่ให้ย่าก่อนนิดนึงนะครับเอานะครับอ่าสำหรับถ้วยนี้นะครับก็จะตักให้ย่านะครับผมเดี๋ยวน้านายนะครับขออนุญาตนะครับไปอ่าเอากับข้าวนะครับไปให้คุณย่าก่อนนะครับนี่นะอ่าข้าวใหม่ปลามันข้าวขวปลามันเอาหลังจากที่ส่งตักให้คุณย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เราก็จะใส่น้ำปลาร้านะครับผมน้ำปลาร้าปลาร้าเขย่ายัง
เยายัง ยังเคยเดี๋ยว
ใส่เลยใส่น้ำปลาร้านะครับลองชิมดูก่อนเธอเผื่อมันเค็มนะโอเคปะอย่าไปคนมันเดี๋ยวมันเละโอ้ใส่น้ำปลาร้าสักหนึ่งกระบวยโอเคน้ำก็จะออกเป็นสีดำนิดๆนะครับดำผสมเหลืองกลายเป็นสีทองนะครับโอเคเนาะเอาละครับถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับในกับข้าวเช้าเราของวันนี้นะครับกับต้มปลาน้ำท่วมมันๆใส่ขมิ้นเหลืองๆนะครับใส่ผักขะแยงหอมน่าทานมากเลยนะครับเหยาะน้ำปลาร้า ไปนิดนึงนะครับ
มี
ก็
ฝาเขียวมั้ง
โอเคมากเลยหอมมากตอนนี้นะฮะหอมหอมผักขะแยงแล้วก็หอมกลิ่นปลาร้านะครับผสมผสานกับ กลิ่นของขมิ้นนะครับโอ้
ปิดเลยปิดเลย ปิดเลย เดี๋ยวมันอันนั้น
เดี๋ยวปิดเลยครับผมปิดเลยเดี๋ยวมันจะ เละหมดนะฮะโอเคปิดแก๊สแล้วนะครับนี่ฮะปลาก็มันมันหอมมันปลาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้วิเศษวิโสอะไรจากขนาดนั้นครับท่านผู้ชมครับ เป็นกับข้าวเช้าที่น่ารับประทานมากนะครับดูเนื้อปลาครับเนื้อปลาอ่อนของเราครับ รีวิวก่อนนะครับนี่โอ้สุดยอดเลยตายสิ กินกับข้าวร้อนๆครับวันนี้กินข้าวเหนียวนะครับผม กินข้าวเหนียวนะครับวันนี้มีปลาช่อนด้วยอย่าคนมากเดี๋ยวมันจะเละเออบอกตัวเองครับผมเอานะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วท่านที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้นะครับก็กดให้น้านายหน่อยนะครับจะได้มีผู้ติดตามกันเยอะๆนะครับผมนะครับจะได้เปิดสร้างรายได้ได้เนาะสนับสนุนช่องได้นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านกินข้าวเช้าอย่างอร่อยนะครับผมสวัสดีครับ